我喜欢คือฉันชอบโอเค
ค่ะ
我喜欢芒果
ค่ะ
อืม
เอ้ก็จะแอปเปิ้ลเอา我喜欢苹果อะไรอย่างนี้ก็ตาม
อ๋
อืม
ด้วยตอนนี้เพราะฉะนั้น
อ
อ๋อ
อันนี้ผมคิดว่าสอนง่ายมาก
อืม
อืม
เด็กไทยฉลาดมากจริงๆเท่า
เอาเหรอคะ
อืม
ที่ผ่านมาผมสอนสิบสามปีที่เมืองไทย
ค่ะ
ครับ
เจอเด็กๆเด็กไทยส่วนใหญ่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ฉลาดมาก
เหรอคะ
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะเรามี สร้างไว้ว่าให้มีกิจกรรม
อืม
โดยที่ที่กิจกรรมทำเอ่อ
ค่ะ
ครับ
หมายถึงว่าอะไร
ก็คือมันเป็นหลักสูตรพิเศษมีกิจกรรมที่จะทำให้เด็กๆเนี่ยเรียนไปด้วยสนุกไปด้วยจำง่ายด้วย
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับ
ใช่ไหม
และและอย่างผู้ใหญ่ล่ะครับพอไปได้ไหมครับอย่างนี้
ใช่ ครับ โอเค
อายุเท่าไหร่
อ๋อจริงด้วย
อ้าว
ผู้ใหญ่อะคะ
<laughs> และอย่างผู้ใหญ่ล่ะฮะ
ลองสอน
ผู้ใหญ่โอเคถ้าผู้ใหญ่เราพูดพูดถึงว่าเมื่อกี้เมื่อกี้พูดถึงว่า
ครับ
ที พี อาร์
ค่ะ
ครับ
ที พี อาร์ จริงๆแล้วคือเอ่อ totally totally physical response
Total
อืม
หมายถึงว่าพูดไปด้วย สอนไปด้วย
ครับ
ค่ะ
อย่างเช่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขอมือเปล่าๆนะ
อ่ามา
ได้ค่ะได้
เดี๋ยวนี้
มา
ค่ะ
เรายังไม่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 เรียนภาษาจีนเนาะยังไม่เรียนเนาะ
ครับ
ค่ะค่ะ
โอเคนะ เดี๋ยวผมมาให้ประมาณหนึ่งนาที
เฮ้ยผมผมได้แล้วครับผม
ได้
ค่ะ
หนึ่งนาที
ผมได้ผมผมได้คำหนึ่งฮะ
ได้คำว่า
ครับผม นี่好
วอไอนี
เดี๋ยวนี้ผม
ใช้งานได้จริง
โอเคเดี๋ยวนี้คุณสุน่าจะสอนนี่สอนท่านนี่ ไม่เกินหนึ่งนาทีได้สามประโยค
อะไรคะ โอ้โห
โอเคเนาะ
เออสามสามประโยคหนึ่งนาที
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะ
ใช่
ลองดู
นั่งดู
เดี๋ยว
นะ
กันค่ะ
ใช่ใช่ให้คุณผู้ชมก็ทำไป
ครับ
ทำโดยคุณสุนด้วยนะครับโอเคนะโอเคนะอันนี้หนึ่ง吃饭
ค่ะเราจะเรียนไปด้วยกันค่ะ
ซื่อฟัน
ชื่อฟานชื่อ
โอเค
吃饭
ฟาน
吃饭
ชื่อฟาน
ชื่อฟัน
吃饭
ชื่อฟัน
ฟาน
โอเค吃饭คือ
กินข้าว
กิน
โอเคกินข้าวนะ
ชื่อฟาน
อ่าชื่อฟัน
โอเคอีกครั้งหนึงนะอีกครั้งหนึ่งนะทบทวนอีกครั้ง 吃饭
ค่ะ ชื่อฟาน
ชื่อฟัน
โอเค看
看
电视
ข้าน
电视
เตี้ย
โอเค
อะ
นชื่อ
看
ข้าน
电视
เตี้ยนชื่อ
看电视
โอเคอีกครั้งหนึ่งนะ看
ข้าน
看
电视
เตี้ยนชื่อ
电视
โอเค看电视คืออะไรครับ
看电视โทรทัศน์หรือเปล่า
ถูกต้องแล้วครับโอเคโอเค้อ้าวสลับมากโอเค
โอ
ก็ค่ะเตียนซื่อมันสี่เหลี่ยมอะมันดูได้อะ
อันนี้ว่า 看电视คือดูทีวีโอเคนะโอเคครับโอเค
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวคำที่สามว่า喝水
เคอช่วย
เคอสวย
喝水
เฮอช่วย
เคอสวย
สวย
喝水
เพอสวย
เฮอช่วย
โอเคเราทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะ吃饭
ชื่อฟ้าน
ชื่อฟาน
看电视
看
เตี้ยนชื่อ
电视
喝水
เฮอสวย
喝水
โอเคเดี๋ยวผมทำท่าเดี๋ยวสองท่านก็ช่วยบอกว่าอะไรภาษาอะไรครับ
ค่ะ ค่ะชื่อฟาน
โอ้โหยากเว้ยได้คำนึงแล้วโอเค
เออพี่เก่งเก่งเนาะ
โอเคต่อไป
ค่ะอะไรนะ
ข้าน
看
看
ข้านชื่อ
看เจอสวยอะไร
电视
电
电视
เตียนเตียน
视โอเค อะไรได้อะไรได้
เตี้ยนชื่อ
ผ่านโอเค
เออ
看电视
喝
เธอสวย
水โอเค
เธอสวย
เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผม
ชื่อฟานเธอสวย
เออ
โอเคเมื่อกี้ผมมีจับเวลาแล้ว ห้าสิบห้าวินาทีครับ
ฮะ
ห้าสิบห้าวินาที
ได้สามคำแล้วเหรอ
เออ เออสอนเร็วนะ
ห้า
ยังไงเราไปเมืองจีนเราไม่อดตายละ
ใช่ ใช่ครับใช่
ไปถึงซื่อฟานมาละ
ใช่
ยังไงก็ได้ละ
เออ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เรียนกับเรียนกับเรียนรู้สึกเรียนที่ Banrakpasa ส่วนใหญ่ก็ไล่
ครับ
ค่ะ
ผลกลับไป
อ๋
ก็บอกผม
อืม
อ
ก็ยิ้มก็ก็ยิ้มใหญ่ก็เลยก็เลยใช่
ค่ะ อ่ะอันนี้คือวิธีการสอนภาษาจีน
อื ม ครับ
ใช่ครับ
แล้วการสอนภาษาอังกฤษล่ะคะ
โอเคเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ที พี อาร์ how about ที
For
Teacher Teacher Clyde
พี อาร์ Yes, you
English, yeah.
Yes, um, exactly what he said.
can.
Basically, you know, the best way, one of the best ways to actually learn a language
ค่ะ ค่ะ
อืม
um, is to actually have the physical object that you're studying.
อืม
Um, like if you're studying about, I don't know, cars, for example, but you don't have any cars there. Maybe you don't know what a car looks like.
อืม
You know, maybe you're a child or maybe you're an adult who just don't know.
Yes, child.
So, you know, having the actual picture or the thing itself makes it much more understanding, you know, what
The big problem. Uh-huh.
อืม
you're talking about. So um, just like we do in the class, you know, we like to have pictures, videos. Sometimes the actual object itself is the
อืม
โอ
best, for sure.
อืม อื้ ม
อ่ะพี่รามแปลสิ
คือแปลว่า ให้เชิญเชิญเลยฮะเดี๋ยวผมกำลังจะทำท่าตามนะฮะ
ไม่เขาเอ่อ
นะฮะ
ค่ะ
Teacher คลายก็บอกว่าคือมันก็ต้องใช้หลาย ๆ อย่างสื่อผสมกัน
ใช่
ใช่ค่ะหลักๆก็
ใช่ไหมคะ
คือก็ลักษณะคล้ายๆกัน
คือเราจะต้องใช้การ acting เนี่ยค่ะใน
ค่ะ
อืม
การที่เรียนไปด้วย แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะทัชสิ่งของที่เราสอน
ค่ะ
ครับ
พอเขาได้จับแล้วได้รู้สึกเนี่ยค่ะเขาก็จะมีความจำในระยะยาวไม่ใช่
เออ
อืม
ท่องจำ
เนาะ
ค่ะ
ก็เหมือนภาษา
เพราะฉะนั้น
มีความคงทน
จีนนะใช่
ค่ะ
ในการเรียนรู้
ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าไปเรียน
ก็สอนครับอืม
ค่ะ
ภาษาที่โรงเรียนบ้านรักภาษา แปลว่าเด็กๆ เหมือนไปเที่ยวเหมือนไปเล่นเหมือนไปทำกิจกรรม
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนไปแบบติวเตอร์โอ้เครียดเครียดเครียดจะไม่แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับถูก
ค่ะ
จะแบบ
ต้องครับ
ค่ะ
สนุกสนานไปด้วยได้เพื่อนด้วยเล่นไปด้วยอย่างนี้อ๋อ
ใช่
แล้วแล้วสอนเด็กตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่สามขวบนะคะผู้เรียนเนี่ยรับได้ถึงเจ็ดสิบเลยค่ะ
ครับ อื
เจ็ดสิบขวบ
ม
เจ็ดสิบใช่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบขวบ
เขาเขาแบ่งมีคลาสอะไรแบ่งมีคอร์ส
เจ็ดสิบ
มีค่ะมีค่ะสามถึงห้านะคะหกถึงแปดแล้วก็เก้าถึงสิบสอง
อะไรให้เรียนกันบ้างคะ
สิบสามถึงสิบแปดนะคะแล้วก็สิบเก้าถึงผู้ใหญ่
ค่ะ หุย
อืมผมเคยไป
ค่ะ
ดีเนาะ
เรียนโรงเรียนสอนภาษา
เราอยู่ในใน range สิบเก้าอ่ะ
เอ
อ่า
เก้าถึงผู้ใหญ่โอเค
อ
สิบเก้าขึ้นไป
สิบเก้าขึ้นไป
แต่เพดานแต่เกือบแต่เพดานแล้วนะ
ไม่ใช่
ปกติไปเรียนโรงเรียนสอนภาษาก็จะมีการ test ก่อน
ใช่
เออ
เพื่อวัดระดับ
ค่ะ
นี่นี่นี่แต่
นะฮะ
ใช่ค่ะ
นั้นน่ารักจังเลยเออ
เป็นอย่างนั้นด้วยไหมครับ
ค่ะ
ต้องมีการ test
เราต้องมีการ test ก่อนนะคะเพื่อที่จะรู้ระดับของเด็กนะคะแล้วจัดระดับที่เหมาะสม
ครับ
ค่ะ
คือต้องต้องยอมรับว่าวุฒิภาวะเขาไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเราจะจัดให้กลุ่มเนี่ยไม่เกินสามขวบห่างกันนะคะอายุ
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็เน้นหนักที่การเอ่อ communication นะคะเน้นการสื่อสารให้เป็นหลัก
ครับ การพูดคุยการสื่อสาร
โอ
ใช่ถ้าเด็ก
ครับ
้
ยิ่งเรียนยิ่งเล็กยิ่งดีค่ะ
ค่ะ
อืม
เขาจะมีการพัฒนาการออกเสียงมาพร้อมกับการพัฒนาอวัยวะในปากของเขา
อ๋อ จะได้
นะคะ
อืม
ดูปากนิชานะคะ ชื่อฟานอย่างเงี้ย ก็จะเหมือนแบบนั้นใช่ไหมถ้าเกิดเขา
เออ
ค่ะ
ใช่ครับ
มาเรียนตั้งแต่ตัวเล็กๆ
ใช่ใช่ก็จะได้
ถูกต้องครับใช่
อืม
สามารถเรียนรู้ได้แบบเจ้าของภาษาถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ
อื้ม
เอาแล้วถ้าอย่างเราวัยปลายแล้วไปเรียนจะได้ไหมคะ
ค่ะ
ได้หมดนะครับทุกคนได้หมดนะครับเพราะว่าเรามีคอร์สที่สวนผู้ใหญ่นะครับ
เราซื้อจะแบบ ได้นะคะ
ครับ
อย่างครูส้วนกับผมครับมีประสบการณ์ที่มาถึงไทยเราไปอบรมเอ่อข้าราชการที่ทำงานที่ผู้ตำแหน่งนะครับอยู่ที่กระทรวงยุติธรรมเคยไปอบรมนะ
ค่ะ
ซี
ครับ
ค่ะ
พี
แล้วก็ซี
อืม
พี กรมสรรพากรนะครับก็เป็นผู้ใหญ่ไปหมดนะครับ
อ๋อ ผู้ใหญ่ไปหมด
ใช้เวลานานไหมฮะ
ครับผู้ใหญ่ไปหมดนะครับ
เนาะ
เอ่อกี่วันไหมฮะการอบรม
เอ่อส่วนมากเขาใช้เป็นคอร์สหนึ่งประมาณเก้าสิบชั่วโมงไม่กี่เป็นวันนะครับเก้าสิบชั่วโมงหรือ
อ๋อ อ๋อก็ต้องนับ
อื
ว่าห้าสิบชั่วโมง
แปล
ม
ครับ
ว่าก็ได้ต้องได้ประกาศนียบัตรด้วย certificate ด้วย
เอ่ออย่าง
ได้ค่ะ
เราเคยไปสวนลูกศิษย์ที่ไปทำงานอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเกี่ยวกับคืนภาษี
ครับ
ค่ะ
คืนให้นักท่องเที่ยว
อืม
อ่า
ส่วนมากมาเที่ยวไทยคนจีนก็เยอะมากนะ
อืม
ค่ะ
ครับเวลาคืนภาษีเขาคุยไม่รู้เรื่องมันงานก็ทำไม่ได้ใช่
อ่าอ่าใช่
อืมใช่ใช่
ไหมครับ
ค่ะค่ะ
เราเคยอบรมให้เขาห้าสิบชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ทุกคนนะครับพูดตรงที่เคาน์เตอร์คืนภาษีได้หมดนะครับ
ได้เลย โอ
อื
ตรงที่ Banrakpasa
ม
้นะคะ
อย่างน้อยๆเนี่ยการสื่อสารพูดคุยกัน
ครับ
เข้าใจรู้เรื่อง
ค่ะ
เข้าใจครับ
ค่ะ
ไม่อดตายและซื่อฟ้านใช่ไหม
ใช่
นะ
พี่พี่เชื่อคลายคะถ้านักเรียนรุ่นนี้อายุขนาดนี้เรียนได้ไหมคะ
ครับ
This the age is like this.
Mm-hmm.
Can can she study?
ยังสอนได้ไหมคะเรียนได้ไหมคะ
Can he study English?
Of course. Um, what's great is it doesn't matter if you're a child, it doesn't matter if you're an adult. Um, you're learning a new language. Uh, you, I think of it like this. When you were born, you had to learn Thai. How did you learn Thai?
อยาก
Mm.
Right? Uh, you listen to your mother or your brother, right? And you listen, and they bring you food, you
อืม
อืม
know, and they say, Gin kao, gin kao, mai, you know?
อืม
And you think, and you put these things together, and you think, oh, it's time to eat, you know? So it's actually exactly what Shun's saying. You know, it's you, you see the object or you see the person and you hear the words and it connects and it all starts to make sense.
Mm-hmm.
And then
อืม
now you have experience with the language and now you can actually start to speak it.
อื ม
Mm-hmm.
ค่ะ
อืม
So that's kind of what we're doing, is kind of teaching you as if you were a, a child uh, coming up through age and being taught by your parents,
Mm-hmm.
uh, but in a very short period of time.
Yes.
อืม
อืม
Mm-hmm.
So that's kind of how we do it. Yeah, it's, it's, it's very fascinating how it's actually done. It's, um, it's different than memorization. Uh, a lot of times they teach you out there, uh, like in different schools, universities, uh, just to memorize. Uh, what we're kind of aiming for is actually to know. Uh, we don't have to think about it. Uh, where next week uh, someone asks you um, a question and you don't have to think, oh, how do I answer that in that
Mm-hmm.
อื
language? You know, like,
มอืมอืมอืม
hold on. You know, you just, you just know without thinking about it. And that's kind of what we're going for.
ค่ะ
อืม
อืมก็คือเขาก็ประมาณว่าการเรียนของที่บ้านรักภาษาเนี่ยจะให้ใช้วิธีการเรียนแบบ Learning by doing
ใช่ค่ะ
ให้ทำให้
ใช่ครับใช่ถูกต้องครับใช่
ใช่
ทำแล้วก็ใช้สัญชาตญาณในการเรียน
ใช่ครับ
ใช่
แล้วเราก็จะสามารถซึมซับเรียนได้เหมือนตั้งแต่เกิดอะตอนเด็กๆเราก็พูดไม่ได้อะทำไมเราถึงรู้ว่าพ่อแม่พูดอะไรกับเราใช่ไหม
ใช่ครับถูก
อืม
อ่า
ต้องครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันก็จะใช้วิธีการ
ใช่ ใช่
ใช่วิธีการเดียวกัน
ทุกภาษาจะเรียนแบบนี้ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีน
ค่ะ ค่ะ
ใช่
นะคะ
ถูกต้องครับใช่
ตอนนี้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจไปเรียนได้ที่ไหนบ้างคะบ้านรักภาษาอยู่ที่ไหนบ้าง
เอ่อ Banrakpasa เนี่ยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ถนนไซม้านะคะที่นนทบุรีค่ะสาขาที่สองอยู่ที่ไวท์มอลล์ถนนประชาราษฎร์นะคะบางซื่อ
ค่ะ
สาขาที่สามอยู่ที่ศรีราชาค่ะตรง
อืม
อืม
ตรงข้ามค่ายวชิราวุธนะคะ
ค่ะ
ครับ
สาขาที่สี่อยู่ที่สัมพรานค่ะซอยวัดไร่ขิง
อืม
สาขาที่ห้าอยู่ที่บางนานะคะหมู่บ้าน
ครับ
อืม
ไพโรจน์แล้วก็สาขาที่หกเนี่ยที่รามอินทรากำลังจะเปิดวันที่สิบสี่นี้นะคะแล้วก็สาขาอีกที่หนึ่งน้องใหม่
อืม ครับ
ที่
นะคะที่
ใช่สี่แยกมิงสายที่รัชดาครับ
สี่แยกเมงจ่าย
อ๋อ
อื
เหรอคะเมงใจเมงใจ
ม
ใช่
ค่ะ
อ่าเราต้องไปเป็น
ก็ติดตาม
ใกล้ที่ไหน
นักเรียนกันแล้วล่ะ
แล้วกัน
ที่นั่น
เออ
ค่ะ
เพราะว่า
ใช่ไหม
ได้เลย
เพราะว่ามีหลายสาขาใกล้บ้านท่านหมายเลข
ต้องไปเรียนกันละ
ค่ะ
โทรศัพท์ที่หน้าจอนะครับก็ลองสอบถามดูแล้วกันว่าอยากจะไปเรียนที่ไหนอย่างไรแต่จริงๆการการทำให้ทักษะของเด็กสักคนหนึ่งสามารถจะพูดคุยได้เนี่ยใช้เวลาคอร์สหนึ่งนิดพอไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ไม่นานนะคะแต่ก็ไม่เร็วนะเพราะว่าต้องยอมรับว่าหนึ่งสัปดาห์เรียนประมาณสักสองชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะปีหนึ่งได้แค่หนึ่งร้อยชั่วโมงหรือเจ็ดสิบห้าชั่วโมงเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาประมาณสักที่เราเคยทำวิจัยมาเนี่ยค่ะคือสี่ปีเจ็ดเดือนเด็กคนหนึ่งจะมีภาษาที่สองหรือภาษาที่สามในตัว
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วเรียนอย่างต่อเนื่อง
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่
จะได้จะได้
เออน่าสนใจ
ติดตัวเป็นความรู้อย่างเช่นเวลาเราขับรถได้แล้วขับรถได้เลย
ครับ อืม
ว่ายน้ำได้แล้วก็ว่ายได้เลย
ได้เลยอย่างเงี้ยนะฮะ
เออนะ
ค่ะ
น่าสนใจนะเพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมก้าวเข้าสู่ เอ อี ซี แล้วเรื่องของภาษานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าใครยิ่งได้เรื่องของภาษาก็จะได้เปรียบในทุกๆด้านเพราะฉะนั้น ถ้าสมมุติว่าสนใจ
ค่ะ
อยากเปิดอย่างนี้บ้างอะทำไงอะได้ไหมอะ
อ่า อยากเปิด
ได้ไหมอะ
อยากเป็นเจ้าของโรงเรียนด้วย
อยากเป็นเจ้าของเอาเพราะอนาคตยังไงใครก็ต้องมาเรียนภาษา
เออ อ่า
ใช่
ค่ะ
ถ้าอยากเปิดมั่งทำไงคะ
ครับถูกต้องครับใช่ ใช่ครับอืม
ค่ะ จุดเริ่มแรกเลยนะคะคือมีใจรักทางด้านการศึกษาเนาะพอเข้าใจถึงหลักจิตวิทยาการสอน
ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองก็คือมีความ มุ่งมั่นแล้วก็รักเด็กเนาะ
โ
ต้องต้อง
อืม
น
ยอมรับว่าในวัยสามขวบถึงเจ็ดสิบเนี่ย
ครับ
มีเด็กส่วนใหญ่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในวัยของสามขวบถึงสิบขวบก็จะเล็กๆอะค่ะนะคะก็ต้องชอบเด็ก
อืม อืม ครับ
นะคะ
ค่ะ
ในส่วนอื่นๆเนี่ยทางบ้านรักภาษาและทีมงานแฟรนไชส์เนี่ยค่ะทำให้หมดทั้งเลยค่ะนะคะถ้าเกิด
อืม อืม
อ๋อ
สนใจค่ะ
คุณครูมีให้
มีการจัดทั้งหลักสูตรนะคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นเป็นแบบหลักสูตรที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างที่เราจัดเนี่ยค่ะมีการทัศนศึกษา
หลักสูตรมี อืม ครับเพราะหลักสูตรนี้ผ่านกระทรวงศึกษาด้วยใช่ไหมฮะ
มี ผ่านค่ะได้รับการรับรองจากกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
อืม อ่าฮะ
แล้วก็มีการจัดเรื่องครูนะคะ
ครับ
มีการจัดสื่อการสอน
อืม
ข้อสอบประเมินผลแบบฝึกหัดแล้วก็สื่อการสอนทั้งหมดทั้ง
ครับ อื
คือแปลว่า
มัลติมีเดีย
เราแค่
ม
มีใจรักเรามีทุน
ใช่ มีเงิน
ใช่ครับ
ที่เหลือที่เหลือบ้านรักภาษาจัดให้หมด
มี
ใช่ค่ะ
เลย
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
คะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เราต้องมีทุนสตาร์ทสักเท่าไหร่
มีทุนสตาร์ทเริ่มแรกนะคะภาษาอังกฤษกับภาษาจีนสองหลักสูตรเนี่ยค่ะอยู่ที่เคยคิดมาแล้วว่าถ้ารวมทั้งหมดเลยทั้งเรื่องเช่าตึกทั้งเรื่อง
ครับ
air condition ทั้งเรื่องเอ่อในในคือเจ้าของที่เนี่ยค่ะมีแค่ที่ทางอย่างเดียวอาจจะต้อง renovate สักหน่อยนะคะแต่ถ้า
ครับ
อืม
มีอย่างต่ำเนี่ยเอ่อมีเอาแบบน้อยๆเลยคือสี่สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ค่ะ
สี่สองเจ็ด
สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันบาทเปิดได้สองภาษาค่ะ
เท่านั้นเองเหรอ
อ
อืมใช่ครับ
มีแค่สี่แสนเราเป็นเจ้าของโรงเรียนสอนภาษาได้แล้วเหรอ
ืม
ใช่ครับเป็นเจ้า
ได้แล้วค่ะ
เรา
แล้วเราเรา
ได้แล้ว
ซื้อเก๋
ได้เรียนเราได้เรียนตลอดชีวิตด้วยนะเราได้เรียนตลอดชีวิตด้วยนะเออ
เออ นี่ นี่เขาไอเดียบรรเจิดอีกแล้วนะฮะ
ใช่ไหม
ค่ะ
สี่แสนกว่า
แต่สิ่งที่น่า น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ
ค่ะ
ใช่
นอกจากคุณได้เรียนคุณได้เปิดโอกาสให้กับเด็กๆนักเรีย่น
ใช
ค่ะ
คือผมว่าวันนี้เนี่ยทางโรงเรียนสอนภาษามีสาขาอยู่ในกรุงเทพมหานครแต่จริงๆ
อื ม
ค่ะ
ต่างจังหวัดมากมายเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ในเมืองไทยแล้วก็เด็กๆต้องการพัฒนาอีกเยอะใช่ไหมพี่เก๋
ใช่แล้ว
จะเข้าเอ อี ซี เนี่ยมันต้องเพิ่มมันต้องเริ่ม
อืม
ใช่
จริงนะใคร
แต่สิ่งสนุกอีกเรื่องหนึ่งนะที่ที่ยังไม่ได้คุยกันก็คือเรื่องของการทัศนศึกษา
ค่ะ
จัดโปรแกรมทัศนศึกษา
ยังไงยังไง
อืม
ต่างประเทศด้วยเหรอครับ
เราซื้อต้าเหวยตอนนี้ทำโครงการ
เดี๋ยวมาต้าเหวยใช่อธิบาย
<laughs> ทัศนศึกษาไต้หวันอยู่
อ่าเพราะว่าสนุกการเรียนเด็กๆครับเด็กๆก็ชอบให้เราพาไปเที่ยวพาไปนี่นู่นนั่นนะครับ
อืมผู้ใหญ่ก็ชอบค่ะ
อ่า
<laughs>
ปัจจุบันนี้เรามีทัศนศึกษาภายในกับภายนอกนะครับเป็น
ค่ะ
ครับ
สองภายในประเทศไทยนะครับเราพานักเรียนนักศึกษาเราไปเที่ยวพูดถึงเที่ยวนะนักเรียนน่าจะชอบนะค่ะไปเที่ยวอ่าจิมวอลซาฟารีวอลหรือว่าเป็นสถานที่
โอ้โ
อืม
ท่องเที่ยวเฉพาะที่ไทยมีชื่อเสียง
ห ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวเยอะกันนะครับ
อืมฮึ
นั่นก็ก็คือเวลาพาเด็กนะครับลูกอืมพวกบางคนแค่ไปเที่ยวไม่ใช่ครับเราก็ไปทำชิปไปหนึ่งนะครับมี
อืม
อืม
คำถามสี่คำถามแล้ว
ครับ
อ๋อ
ว่ามากกว่าสี่คำถามแล้วแต่เด็กที่ผลผ่านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้เด็กไปเถอไว้ไปหานักท่องเที่ยวต่างชาติ
อืม
อ่
อืม
ไม่ว่าเป็นเจ้าของภาษาคน
า
อืม
จีนคนฝรั่งได้หมดนะครับ
อ๋
อ๋อก็มีโจทย์
อ
บีบ
ก็มัน
ให้เด็ก
ให้เขาใช
เป็นเหมือนการ
่
อืม
เรียนไปด้วย
ใช่
ใช่
อ่า
ให้เขาไปพูดภาษาจีนภาษาอังกฤษกับเด็กเรานะ
ครับ
กับคนอื่นๆอ่า
ครับ ถามเขาแล้วก็เขาตอบได้แล้วก็นักท่องเที่ยวจะให้คะแนนอ่าน่ารักดี
วิดีจังเลยอ่ะดีจังเลย
อ่า
โอเคก็จะ
เพราะว่า
ใช่
ส่งมาให้ครูครูเนี่ยได้คะแนนแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ฮะครูก็อ่ายินดีนะคะ
อืมเขาจะได้ไปเจอกับเจ้าของภาษาจริงๆเพราะ
ครับ อื
ใช่ครับ
ว่าบางทีคุ้นเคยกับเหล่าซือคุ้นเคย
ม
ใช่
กับ teacher ที่โรงเรียนแล้วไปเจอข้างนอกนี่เอาบางคนพูดไม่ได้เฮ้ยังไงนะ
อืม
ไม่กล้าแสดงออกนะคะใช่
<laughs> อันนี้ ไปลองจริงๆเลย
ก็อย่างอย่างที่ครู
ใช่อันนี้
น่า
ซุนบอก
สร้างความ
รักนะ
ไงพอเจอ
มั่นใจ
ใช่
อันนี้คือในประเทศ
เจอเจ้าของแล้วหนีเลยแบบ
ครับผม
ค่ะ
ใช่ใช่
อันนี้
ไปซ่อนอยู่หลังเลย
หลบเลย
ค่ะอันนี้คือพาไปเที่ยวใน
อย่างเงี้ยนะฮะ
ในประเทศ
ประเทศแล้วต่างประเทศ
อืม
ก็ไปต่างประเทศตัวนี้เราอ่าเคยไปส่งทัศนศึกษาเอ่อนักเอ่อนักเรียนนักศึกษาไปเที่ยวเอ่อ
ล่ะคะ
ไต้หวัน
ไม่จะไปเที่ยวครับไปเรียนโอเคไปเรียน
เรียนที่ไต้หวัน
ครับ
ไต้หวันนะฮะอ่าไปที่
อืม
ใช่
ที่จีน厦门เซินเจิ้น
อ๋อ
ครับ
ปักกิ่งนะครับ
ครับ
อ๋อ
เซี่ยงไฮ้บ้างด้วยนะครับนะครับไป
เหรอคะ
อืม
เที่ยวหลายประเทศนะครับ
อุ้ยตายแล้วอยากไปเซินเจิ้น
อย่าไปช้อปปิ้ง
เดี๋ยว
ไปซื้อของ
ไปช้อปปิ้ง
จะไปซื้อของ
อย่าไปสนใจ
ไปซื้อของอ่ะ
ต้อง ต้องไป take course เรียนแบบต่อราคาไงคะเราคือ
ใช้ได้เลยใช้ได้อะครับแล้วเวลาเราไปอยู่ที่นู่นนะครับเราก็จัดการให้เด็กไปอยู่เป็น
โอ้
family นะครับ
ค่ะ
อยู่เป็น family ก็คือเอ่อเด็กยกเว้นที่นอนนะครับนอนหลับสบายนะครับเวลาที่เหลือเขาต้องอยู่กับเจ้าของภาษาตลอด
อืม ค่ะ อ๋
อื
อ่า
อืม
ม
ต้องพูดคุยตลอดครับ
อ ค่ะ
ครับ
อ่าไม่พูดไม่ได้นะครับ
นะคะ
นี่ก็ที่อยู่ของเราที่จัดการให้
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเวลาเราจัดการปลอดภัยด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าที่เราจัดการที่นู่นนะครับไม่ต้องห่วงว่าเออแต่เราไปห่วงมากเลยอะไม่เคยไปไกลขนาดนี้อะครับไม่ต้อง
อืม
อืม
ที่เราอะคุณครูเรารักเด็กนะครับ
ค่ะ
ครับ
เราดูแลเด็กอย่างดีนะครับ
อ่าดูแลเหมือนกับสมาชิกในครอบครัวนะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่มันก็พอ
ก็มีตัวเลือกหลายอย่างสำหรับการที่จะส่งน้องๆหนูๆไปเรียนที่โรงเรียนบ้านรักภาษานะคะก็มีทั้งแบบคอร์สนะคะที่เรียนในไทยเรียนนอกสถานที่หรือจะพาไปทัศนศึกษาต่างประเทศแบบนี้ก็มีแต่ถ้าใครสนใจนะคะกับการลงทุนนะที่จะเป็นเจ้าของโรงเรียนสอนภาษาซึ่งอนาคตมันดูไกลมากเลยนะ
ค่ะ
ตลาดแบบว่าดูยังต้องการอีกเยอะเพราะว่าใครๆก็ต้องการพัฒนาทักษะเรื่องการการใช้ภาษา
ใช่ครับ
นะคะเพียงแค่สี่แสนกว่าบาทเป็นเจ้าของได้แล้ว
ได้แล้ว
ใช่
โอ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
้ไม่ต้องมีประสบการณ์ใดๆใช่ไหมคะ
คือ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 บอกแค่นี้แหละ
ใช่ครับ
ค่ะ
คุณมีพื้นฐานรักเด็กอย่างที่ ครูเก๋บอกนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
มีพื้นฐานรักเด็กมีสถานที่แค่นี้พอแล้ว
อ่า
ค่ะอย่างอื่นเราทำให้
นอกจากนั้นเป็นหน้าที่ของทางครูเก๋หมดเลย
ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า
นะฮะ
แล้วก็เรื่องสำคัญนี่คือเท่าที่เมื่อกี้ครูเคอธิบายแล้ว
อืม
เรื่องสำคัญที่ที่ ที่เรื่องอ่ะนี่คือหมายถึงว่าคุณครู
ครับ
ค่ะ
ถ้าคุณครูอย่างตัวอย่างเช่นถ้าอย่างคุณครูบางทีเขาสอนไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรือว่าไม่ดีอาจจะเขาไม่สามารถที่จะต่อเรื่อง
ครับ
ค่ะ
อันที่หนึ่งอันที่สองอาจจะ เด็กๆผู้ใหญ่อาจจะพูดไม่ได้ถ้า
อืม
อืม
พูดไม่ได้คงสงสัยน่าจะเราไม่ไปไม่ได้แล้วเ
เออ
อืม
พราะฉะนั้นเรื่องนี้ ครูสุนนะที่เวลาที่จะส่งคุณครูไปตามโรงเรียนหรือว่าตามที่เฟรนไชส์ก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ต้องอบรมให้เข้มข้น
อืม
อย่าง
ครู
อืม
เช่นวิธีสอน
ส้นอบรมเอง
อืม
อย่าง
ครับ
ค่ะ
เช่นความรู้จากภาษาจีน
อืม
อืม
แม้ว่าเขาเป็นเจ้าของภาษาแต่ว่าผมยังสัมภาษณ์ว่าคุณสอนภาษาจีนได้ไหม
อ
อืม
อะไรอย่างนี้
ืม
อืม
แล้วก็อบรมด้วย
ค่ะ
วิธีอันที่สี่นี่คือต้อง demonstrate ให้ผมให้ให้ดูว่าเอ้คุณสอนได้ไหมอะไรวิธีสอนยังไง
ครับ คือก็ต้องมั่นใจได้เลยว่า
เออ
ใช่
คุณครูที่ผ่านโรงเรียนสอนภาษามาที่ส่งไปที่นี่เนี่ย
จะสอนเหมือนครูซุ่นก๊อปปี้กัน
ใช่
มาตรฐานเดียวกัน
มาเป๊ะเอ
มาตรฐานเดียวกัน
อ เออนะ
นะฮะ วันนี้การที่เรียนรู้ภาษาด้วยธรรมชาติของภาษาเนี่ยผมว่าโรงเรียนบ้านรักภาษาเนี่ย ตีโจทย์แตกแล้วก็สามารถนำเอามาสอนให้กับนักเรียนและสามารถจะพัฒนาภาษาของตัวเองได้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ
ครับ
อนาคตจะมีภาษาอื่นๆอีกไหมครับ
อ่า
อืมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผมผมคิดว่า
เอาสองเรื่องก่อน
ภาษาญี่ปุ่น
ใช่ใช่
<laughs> เอาสองเรื่องก่อน
เพราะว่า
ครูซุ่นสอนภาษาญี่ปุ่นไงอ
ใช่ถูกต้อง
เออ
ใช่
่า
สมัยก่อนผมเคยสอนญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้กำลังจะคิดว่าอนาคตอีกหน่อยหนึ่งผมจะเปิด
ภาษาญี่ปุ่น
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 ใช่ไหมอ
ด้วยครับใช่ครับใช่
อืม
ื
เพราะว่านี่มั่นใจ
ม ค่ะ
มั่นใจที่ผมสอนได้เพราะมั่นใจเพราะฉะนั้น
เราจะได้โอไฮโอกันนะคะ
จะไป อ๋อ แต่แล้วว่า要在
ฉะนั้นวันนี้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอของท่านนะครับโรงเรียนบ้านรักภาษานะครับทั้งสองหมายเลขแล้วก็รวมถึงเว็บไซต์ด้วยนะฮะและช่องทางอื่นๆอีกนะครับก็โปรดติดตามแล้วก็ถ้าสนใจ
ค่ะ
หลายทางที่ท่านร่วมกิจกรรมได้นะฮะก็คือหนึ่งก็คือส่งน้องๆหนูๆนะฮะลูกๆหลานๆไปเรียนนะครับความอบอุ่นของโรงเรียนแห่งนี้เห็นได้จากคุณครูหลายๆท่านแล้วนะฮะบอกว่าโอ้โหเข้าไปรู้สึกว่าเหมือนบ้านตัวเองเลยดูแลเหมือนลูกท่านเองเลยนะฮะ
ค่ะ เนาะน่ารัก <laughs> เออ
ใช่
อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็
นะคะ
ใช่ครับ
รวมถึงการทำธุรกิจอย่างพี่เก๋เองก็เกิดไอเดียบรรเจิดละอยากทำธุรกิจนะครับ
ใช่ อืม
ก็เริ่มต้นได้เหมือนกัน
มันต่อยอดได้เยอะแยะเลยอะนะ
อืม
ยังไงมีคนมาเรียนอยู่แล้วอะเรื่องภาษาทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่สอนได้หมดเลย
ครับ ใช่
ครับถูกต้องครับใช่
สี่แสนเองนะคุณ
ถูก
<laughs>
อ่าให้ให้ให้ครูส้นหรือว่าหรือว่าจะเป็นเอ่อ
ครับผม
ตัวแทน
ครูหวาง
ครูหวัง
ใช่
ค่ะ
ปิดท้ายหน่อยนะเชิญชวนนะครับให้มาเรียนภาษากันดีกว่านะฮะ
ค่ะ
ครับผมนะครับวันนี้พูดพูดภาษาไทยได้เยอะนะครับแต่
<laughs>
เป็นคนจีนแท้ๆนะครับอย่าชนเด็กๆผู้ใหญ่ทุกคนที่สนใจเรียนภาษาจีนนะครับมาเรียนกับ
Encourage them to study English.
Banrakpasa เพราะว่าเรียนสนุกได้ความรู้นะครับอ่าแล้วก็ขอให้ทุกท่านทุกท่านนะครับที่สนใจเปิดธุรกิจนะครับอ่า Banrakpasa นะครับอ่าไปติดต่อเปิดเรานะครับไปอ่าคุยกับครูส้วนครูแก่แล้วก็ผมก็ได้นะครับ
แล้วอีกคำหนึ่งเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมอีกคำหนึ่งครับ
ครับ
อ่าฮะ
ถ้าเด็กที่ Banrakpasa ผู้ปกครองทุกๆท่านไม่ผิดหวังแน่นอน
อืม
เชื่อผมแหละเพราะว่ามีผมมีวิธีสอนให้เด็กๆพัฒนาก้าวหน้าเรื่อง
อืม
อืม
ภาษาจีนไม่ว่าเขาจะเพิ่มเติมคะแนนจากที่โรงเรียนหรือว่าความรู้เกี่ยวกับที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของอะไร
กับ
ค่ะ
ต่างๆทำธุรกิจด้วยครับ
อ่ะ
เพราะฉะนั้น
คือ
อืม
ยินดีต้อนรับครับ
อ่ะครูใคร
ค่ะ
ขอบคุณมาก
นิดนึงไหมฮะครูใครฮะ
ค่ะครูคลาย
Invite
Can you speak?
Encourage them to
คลาย
Uh,
study.
อืม
Can you
Encourage them to study English.
Yeah. In college?
yes
Yeah. Like uh, as far as college students studying English,
อื
right?
ม
Yeah. Um, exactly. Uh, college students can learn English. Uh, I don't, like I said before, if you're an adult, if you're a child, you know, you can study English.
อืม
Um, really, the best way uh, to go about it is the first thing you have to find out
ค่ะ
is the child or the student or the adult, um, if they have a purpose for studying English.
Mm-hmm.
Um, if I take it like this, an example, uh, sometimes a parent wants the best for the child, you know.
อืม
So they say, uh, become a doctor, uh, become a lawyer, uh, and it's culture, you know, different cultures uh, are different, right?
อืม
Um, but what happens is sometimes the child uh, doesn't have uh, his own idea to become a doctor, to become a pianist, or whatever it may be, right?
อืม
And so when he goes to study it, it's, it's really hard for him to study.
อืม
Um, he doesn't have uh, motivation. He doesn't have a drive
อื ม
to do it, right?
อืม
So what you have to do for a child or adult is really help the student to be able to find, well, what is your purpose to study this language?
อืม
อืม
You know, uh, like you're, if you're a college student, you have to study English. Uh, if you're a parent, uh, makes you study English if you're a little child. Maybe you can sit down and find out with them, what do you want to be when you get older? You know, what do you want to do? And help them to find out why studying English uh, can go along with that.
อืม
Um, one thing to help them, to tell them, is that English is probably the most spoken language
อืม
around, around the world, right? Widely known. Uh, so, you know, that's in business, that's in finance, that's in uh, media, whether it be film or music industry.
อืม
So that's kind of a purpose right there to study it in itself.
โอเค
ค่ะ
อืม
So.
โอเคค่ะค่ะ
อ่ะ
ครับผม
ครูเก๋ค่ะ
ครูกุ้งเออครูครูเก๋ครู
ค่ะ
ครูเก๋ค่ะ
ครูเก๋ครูเก๋ฮะ
ค่ะ
เรียนภาษาอื่นภาษาไทยลืม
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
ครับ
ก็ภาษาจริงๆแล้วเป็นเครื่องมือสื่อสารที่สำคัญนะคะแล้วก็เป็นเครื่องมือสำคัญในการดำรงชีวิตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ภาษาเนี่ยอย่าได้กลัวนะคะระยะทางหมื่นลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรกแค่คุณกล้าก็ชนะแล้ว
ค่ะ อืม
นะคะเริ่มเรียนเลยค่ะทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษเนี่ยถือว่าเป็นภาษาหนึ่งในห้าของ ยู เอ็น นะคะ
ครับ
ใช่
นะคะแล้วก็มีคนมากกว่าครึ่งโลกใช้เพราะฉะนั้น
นะคะ
อืมฮึ
เรียนไปไม่เสียหลายแน่นอนค่ะ
เหมือน
ครับ
ไม่ว่า
ที่คลายบอกด้วยว่าเราลูกหลานของคุณอ่ะ
อืม
มันจะแบบมีทางเลือกมี ช้อยส์ ได้เยอะขึ้น
ค่ะ
ใช่
สำหรับที่เขาจะเติบโตไปจะไปเป็นนักบินจะไปเป็นนักเปียโนจะไปเป็นนู่นนี่แล้วก็เรียกว่าเมื่อมีภาษาเขาจะได้เปิดโลก
อืม
ใช่
กับวัฒนธรรมต่างๆนี่ได้เรียนรู้หมดเลยหลายสิ่งคือ
ค่ะ
เอาเหอะเรียนเหอะได้เปรียบอืมง่ายๆ
ค่ะ
ใช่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 
แค่นี้
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับนะผู้บริหารแล้วก็คุณครูนะฮะ
ค่ะ
จากโรงเรียนบ้านรักภาษานะครับครูหวางครูซุ่น
ค่ะ
ครับ
ครูเก๋แล้วก็ครูคลายครับขอบคุณมากครับ
ค่
ค่ะ
ครับผมครับ
ะขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ผมขอบคุณมากครับครับผมครับ
โอ้โห
ะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรนะ
เซียเซียหนี
你好，
Thank you.
อ่า อ่า thank you นะ
再见，<laughs> 再见。
ขอบคุณค่ะ
ครับ นี่คือเรื่องราวที่คุณเองก็สามารถจะมีส่วนร่วมได้นะครับนะอยากจะเสนอแนะในเรื่องนี้จริงๆสำหรับคุณผู้ชมที่มีลูกหลานนะครับเอาละและช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งช่วงหน้าติดตามเกาะติดกับวงการบันเทิงกันดีกว่านะครับนะวงการบันเทิงวันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างติดตามช่วงหน้าครับ
ที่นี่เมืองไทย